ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่นำชนชาวมือบนนะครับมาพบกับชนชาวมือล่างนะครับก็คือครอบครัวเด็กกำพร้านะครับวันนี้ ผมพาผู้ชมมาที่ตำบลท่าอิฐนะฮะชุมชนท่าอิฐ นะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะจะพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวที่ ถือว่าเป็นครอบครัวหญิงแกร่งท่านหนึ่งนะครับที่ มีลูกกำพร้าถึงห้าคนนะครับ พอสามีเสียชีวิตเนี่ยนะเธอจะต้องต่อสู้ชีวิต นะกับการเป็นอยู่ที่ ถือว่าหนักหนานะฮะแล้วก็ ตัวเองก็ไม่มีบ้านอยู่ยังอาศัยบ้านของ พี่น้องของสามีอยู่นะครับส่วนเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวจูเล็กนะครับครอบครัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผู้ชมตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมเข้ามาอยู่ในบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสาม นะฮะหมู่สิบ ตำบลท่าอิฐนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่ง ครอบครัวจูเล็กนะฮะเป็นครอบครัวหญิงม่ายนะที่มีเด็กกำพร้าถึงห้าคน นะครับแล้วก็ครอบครัวนี้นะเป็นครอบครัวที่ เราได้ มาเยี่ยมเยียนนะแล้วก็เห็นว่าเป็นครอบครัวที่ มีลูกนะ มากพอสมควรนะห้าคนนะกับการที่ สามีต้องเสียชีวิตนะต้องเป็นทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่นะครับซึ่งวันนี้นะผมก็พาผู้ชมเข้ามาอยู่ในบ้านเขาแล้วนะครับอยากให้ผู้ชมได้รู้จักกับคุณยามิละนะซึ่งเป็น หญิงม่ายที่ดูแลลูกห้าคนนะให้คุณยามิละให้สลามกับผู้ชมก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อยามิลาจ้า
ครับ ก็คงจะได้ ให้ยามิละได้ ย้อนไปตอนที่สามีมีชีวิตอยู่
จ้ะ
นะตอนนั้นสามี ทำอะไรมีอาชีพอะไรฮะตอนนั้น
ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นรับจ้าง
ทำทำอะไรฮะรับจ้างคือ
พอดีว่า รับจ้างทำงานพวกโรงงานอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
อยู่ที่กรุงเทพกัน
เป็นเป็นลูกจ้างหรือรับ
ก่อนที่ เป็นลูก
เป็นรับจ้าง
เอ่อรับจ้างเป็นบริษัท มันเป็นบริษัทแล้วเราไปเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ยในบริษัท
อ๋อ อ๋อเหมือนเป็น subcontract ประมาณนั้น
อ่า อ่า
อ๋อ
ทำนองนั้นแหละคือแบบว่าเราไปเป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราเป็นลูกน้องกันทีแล้วก็รายได้เป็นไงตอนนั้นสามี
ก็ตอนนั้นถามว่าอัลฮัมดุลิลละห์พอดีว่าทำงานสองคน
ด้วยกันทำด้วยกันเลยกับที่เดียวกัน
ด้วยกันก็คือบางไม่คือบางบางออกไปทำงานข้างนอกส่วนละ อยู่บ้านแล้วก็รับจ็อบไปทั่วตอนแรกๆที่ว่าแต่งกันใหม่ๆ
อ๋อฮะฮะ
อ่าแล้วก็คือแบบว่า เวลามีรถโรงเรียนอย่างเงี้ย เพราะแถวบ้านละ
อืม
จะมีโรงเรียนเอกตาโรงเรียนแบบว่ามีกระตังแถวนั้นเราก็คือไปเป็นลูกน้องติดรถโรงเรียนเป็นพี่เลี้ยง
อ๋อ ติดรถโรงเรียนอ๋อเป็นพี่เลี้ยงอ๋อ
อ่าวันละสองร้อยตอนนั้นแต่แฟนก็
อ๋อ แล้วสะ แฟนได้ประมาณวันเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยกว่าตอนนั้นเพราะว่าสมัยนั้นแต่งงานกันก็นานแล้วอะนะ
อ๋อ อ่าอ่าครับ
พอสิบแปดปีแล้วแต่งกันมา
สิบปีสิบแปดปีนะอ๋อใช้ชีวิตอยู่กัน
สิบแปดปีที่แต่งกันมา
สิบแปดปีก็เราก็มีรายได้ประมาณสองร้อย
อ่า
นะสามีก็สองร้อยก็ก็วันละสี่ร้อยก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะ
มันก็สองร้อยสองร้อยกว่าบาท ก็ อันทำดิลละจากว่า
อ่าตอนนั้นตอนนั้นก็คือยังไม่มีลูกเลย
ก็คือเพิ่งจะมีแค่คนเดียวก็คือจะมีคนเดียวก็คือไม่ได้อะไรตอนนั้นยังไม่ค่อยแบบว่าเหมือนตอนนี้
มีคนเดียวก็อัลฮัมดุลิลละห์อืม อืมอืมแล้วแล้วแล้ว เอ่อหลังจาก เอ่อช่วงที่ เขา ทำงานที่ว่ารับจ้างทั่วไป
จ้า จ้าจ้า
นะ เขามีระหว่างนั้นมาถึงสิบแปดปีกว่าเขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาได้เปลี่ยนอาชีพอะไรบ้างไหม
จ้า ก็มีก็มีเปลี่ยนอาชีพก็คือไม่ไม่ก็คือพอตอนนั้นอะทำอยู่ที่นู่นใช่ไหมจ๊ะ
เป็น อ่าอ่า
แล้วพอเพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อสามปีที่ผ่านมานี่แหละจ้ะ
อ๋อสามปีหลังจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
จ้ะหลังจากมีชีวิตคือมาอยู่ที่นี่
เป็นเป็นไปทำอะไรฮะเป็นอะไรครับ
มาอยู่ที่นี่เลยค่ะสามปีย้ายมาอยู่นี่กันเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นยังอยู่บ้านบ้านรัฐที่สาธุประดิษฐ์
อ่าอยู่ที่นี่ อ่าแล้วตอนนั้นอยู่ที่ไหน อ๋อที่สาธุประดิษฐ์นะ
อ่ามันเป็นที่เช่าแล้วเราปลูกบ้านแบบมะปลูกบ้านบ้านมะแหละแต่เป็นเป็นที่เหมือนที่วักกับอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าเราเช่าที่เขาอยู่เราปลูกบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีว่าบางอะต้องกลับมาบ้านเพราะว่าเมาะไม่สบาย
อ๋อเราก็เลยต้องมาอยู่นี่
เราก็เราก็บางก็ก็เลยก็ย้ายมาอยู่นี่ด้วยกัน
อืม
บางก็ได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันไกลระยะ
อืม
พอพูดถึงบาง
ครับไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ตามตาม แล้ว แล้วก่อนก่อนก่อนเขาจะเสียชีวิตนี่เขาเป็นอะไร
คือ พอเขามาทำงานที่นี่ เป็นยาม
อืม
คือการพักผ่อนมัน น้อยอ่ะมัน
ก่อนนอนเนาะก็คือมาเป็นรปภนะ
ใช่จ้ะ
เป็นของเป็นโรงงานนี่เป็นอะไรฮะที่เป็น
เป็นของบริษัทจ้ะ
บริษัทนะอ๋อ
แล้วเสร็จแล้วมันแบบว่าบางเขาก็คือพอมาอยู่นี่แล้วอ่ะเรามีลูกเยอะแล้วไง
อืมลูก
ตอนที่อยู่ที่นู่นอ่ะลูกแค่สามคน
อืม
มามีมีอุญญามีมัวดีมุบารักแค่สามคนที่นู่นอันทำดินละมะยังอยู่ช่วยอยู่ตรงนู้น
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอมาอยู่นี่ก็คือมะเขาก็มีบ้างแต่แบบว่า มะเขาก็แก่แล้วเนอะเราก็
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วฉันก็มาอยู่นี่บางเขาก็ไม่อยากให้รบกวนมะ
อ๋อ
บางเขาก็แบบว่าอย่างนั้นละ ตอนเนี้ยบางอะควงหนักเราไม่ต้องขายของเราหยุดพักไปก่อนคือเพื่อว่า
อ๋อ
เวลาบางกลับมานอน ลูกจะได้ขึ้นไม่ไปยุ่งว่าตอนนู้นคนนู้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
อ๋อ
อ่าซอนย่ายังไม่ได้เข้าศูนย์เด็กเล็กไง
อืมอืม
ตอนที่บางบางเสียนะ
อืม
ก็เลยว่าอ่าได้พอเวลาพอบางบางไม่ได้ควงเราก็เริ่มขายของก็คือจะแบบว่าถ้าช่วงไหนบางไม่ควงเราก็จะขายของ
อ๋อ
แต่ถ้าบางควงเราก็จะหยุด
ควงควงนี่ก็คือหลายกะเลย
ก็คือควงเช้า
เช้าเออ
กลางคืนกลางคืนเนี่ยคือ
กลางคืนเลย
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า
วนเลย โอ้โห
เจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
ต่ออีกโอ้โหไม่ก็ไม่ได้นอนเลยเดี๋ยว
ก็คือที่บางเขาเป็นอ่ะเพราะว่า
ก็อาจอาจอาจจะสายล่างนั่งหลับเอาเล็กๆน้อยๆกันประมาณอ่า
ก็ใช่กลางคืนอาศัยนั่งหลับกันนะจ๊ะ
อืม
ก็คือเหตุการณ์คือมันที่เขามาแย่ก็คือพักหลังนี่แหละที่เขาควง
อืม อืม
เราก็คือถามว่าบำรุงไหมรับบำรุงนะเพราะว่าบางเขาเวลาเขาควงเขาได้เงินสดแล้วเขาได้เงินสดเขาก็มาให้เรา เราก็ซื้อของให้ลูกกิน
อืม
คือให้ตังค์ไปโรงเรียนลูกแล้วก็ ซื้อของให้คือบำรุงเขา
อืม
เราก็บำรุงแล้วจังหวะมาช่วงโควิดไง
อืมอืม
โควิดบางทำงานนอกบ้านตอนแรกเหตุการณ์เนี้ยเราไม่รู้เรื่องเลยที่ว่าบางอะระแวงขนาดนี้
อืม
จนมีวันหนึ่งบางเขาแย่ บางบอกว่าละ บางอยากไปหาหมอแล้ว
อืม
ไปสิบางเราก็ว่ากันนะวันนั้นอะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ไปหาหมอพอไปหาหมอเพื่อนเขาว่าแหละที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่ ศูนย์รวมแพทย์อะ
อืมอืม
เขาบอกว่ารู้พอบางเข้าตรวจปุ๊บเขาเรื่องออกมาพูดกับหนูว่า ล้ารู้ไหม บางอะ บางเขามีฉายาแค่น่ะ โทรมาปรึกษานี่ตลอดเลยนี่เรื่องอะไรอะฉันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มันกลัวมันติดโควิด
อ๋อ
มันระแวง
อ๋อเขาคิดว่าเขาติด
เขากลัวเขากลัวมากเลยเขาบอกว่าเขากลัวมากเพราะว่าพอเขาไอปุ๊บเขาโทรหาเพื่อน
เขากลัวเอง อืม อ๋อ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เพื่อนเขาเล่าให้หนูฟัง
อืมอืม
พอมันบอกว่าอยู่ๆมันไม่มีแรง มันก็โทรหาบางเอาโทรหานี่อีก
อืม อืม
บอกอ้าวทำไมบางเขาไม่คุยกับเราเลยเรื่องนี้เราก็เลยคุยกับเพื่อนเขา
ด้วย
อ่าคือคือเหตุการณ์หนูคิดว่าน่าจะอย่างนั้นเพราะเขาอะรู้ว่าหนูเป็นความดันอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วถ้าเกิด หนูว่าเป็นคนที่ว่าพอตื่น
อืม
จะไม่ค่อยได้นอนคือถ้าตื่นแล้วเราความดันมันจะขึ้น
อ๋อ ตื่นแล้วก็ อ๋อ
มันจะเครียดถ้าเกิดหนูเป็นคนที่ว่า ตื่นแล้วหนูจะไม่ค่อยได้นอนไง
อืมอืม
จนวันนั้นอะ พอพอพอรอบนั้นก็คือไปหาหมอมา กลับมาก็มาให้น้ำเกลือที่บ้านอีก
อืม
บางตื่นขึ้นมาบางว่า ล้าบางไม่มีแรงอีกแล้วอะ
อืม
อ่ะไม่มีแรงบางจะเอาไงต่อเราก็ว่าอย่างนี้กะว่าจะไปโรงพยาบาลทีนี้จะไป เรียกหมอมาให้น้ำเกลือก่อนดีกว่า
อืมหมายถึงว่าเรียกมาให้ที่บ้าน
มาที่บ้านเลยมานอนให้ที่บ้านบอกอ่ะโอเค
อืม อืม
พอเราเรียกหมอมาให้ที่บ้านมาให้น้ำเกลือที่บ้านพอให้น้ำเกลือที่บ้านทีนี้ฟื้น
อืม
อันนี้เราไม่รู้ว่ามันอยู่เขาคือแบบมีแรงกินข้าวได้กินพอก่อนที่จะไปหาหมออีกวันนึงแหละจ้ะ
ดีขึ้นดีขึ้นนะ อืม อืม
ตื่นขึ้นมาตอนประมาณ ตีสองตีสองกว่ากับตีสามตีสองกว่าแหละ ละ ก็เรียกละนะ ว่าไงบางบางบางรู้สึกไม่มีแรงแล้วนวดให้บางละก็ขึ้นไปนวดให้
อืม
คุยกับละปกติเลยไม่มีเหตุการณ์อะไรคือน้ำเสียงบางปกติไม่มีว่าเสียงเขาจะถอย
อืมอืม
เสียงจะอะไรเลยอ่ะแบบ
อืม
ละก็นวดนวดนวด
อืม
บีบบางบางบอกเออรู้สึกปวดตรงหน้าอก อ่ะแล้วกันนวดบางบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องอันนี้นะไม่ต้องอะไรนะแค่ นวดนวดลูบๆพออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเออบางถ้าเป็นอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เช้าเราไปหาหมอกันแต่เช้าเลยนะ
อ่า อืม
ก็พูดกับเขาอยู่ก็พอตื่นขึ้นมาประมาณ ซุโบแล้วประมาณจะหกโมงหรือประมาณเกือบประมาณหกโมงประมาณสิบนาทีหกโมงอะไรได้ ขาละคือละจะเป็นคนที่แกล้งบังชอบแกล้งบังไงเอาขาไปเกี่ยวเพราะว่าจะนอนแบบว่า
อืม
ขาชนกัน
อ่า
ลูกนอนกลางแล้วนอนปลายตีนลูกบังนอนข้างฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งเพื่อกั้นลูกระหว่างล้าล้าพัดลมไง
อืม
แต่บางกั้นกรงกำแพงลูกเพื่อไม่ให้ลูกกิ้งไปตรงกำแพงไอเราก็ไม่ให้ลูกกิ้งมาทางพัดลม
อืมอืม
ขาเราก็ไปโดนเขาเอ๊ะมันเย็นผิดปกติ
อืม
ช่วงเวลาสองชั่วโมงเองอะ
อืมหลังจากที่เราคุยตอนเด็ก
ที่เราคุยกับเขาสามตีสามว่าไงว่า
ตอนเด็ก ตีสาม
บางไล่รับไปนอนประมาณเกือบตีสามบางบอกว่าละไปนอนได้ละพอละละไม่ต้องนวดบางแล้วบางพูดอย่างนี้
อืม อืม
แต่แล้วเราก็นอนมันไม่หลับมาเราก็เลยเปิดหนังสือแขกมั่งดูโทรศัพท์มั่งอะไรคือเพื่อให้เราหลับ
อืมอืม
พอทีนี้สักพักหนึ่งตาละล่วงจะนอนหลับอ่ะบ้างละจะนอนละเขาก็ยังตอบละดีอยู่เลยโดยที่น้ำเสียงไม่ถอยไม่อะไรเลยบอกเออนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไปหาหมอกันก็คุยกันดีอยู่เลยแบบ
อืม
มันไม่คิดอ่ะบางแค่สองชั่วโมงอ่ะ
อืม
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้อะไรกันเลย
แล้วก็พอพอ สรุปว่าก็คือพอขาไปโดนรู้สึกว่าเย็นปกติ
เย็น เย็นผิดปกติ
ก็เลย
ก็รักก็สะดุ้งก็เรียก
ก็จะเอ่อเรียกคนเลย
ตอนแรกเรียกที่แบบว่าไม่ได้ดังไม่ได้ดังเพราะว่าลูกยังนอนอยู่
พี่น้อง
เพราะนั้นมันยังไม่ถึงเวลาลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
บาง บาง เสร็จแล้ว
ไม่ไม่ตอบไม่ตอบ
บังก็ไม่ตอบ แบบแต่แต่เรายังไม่ได้ทันได้จับมือตอนนั้นหน้าอกเขาอุ่น ก็คือเรายังไม่คิดอะไรตอนนั้นเพราะหน้าอกยังอุ่นอยู่
อืม อืม
แค่ขาเย็นกลัวคิดว่าอากาศมันเย็นช่วงนั้นฝนมันตกบ่อยด้วยไงแล้วอากาศมันจะเย็นไงบางพอรอบที่สามนี่ละหมาดอยู่ข้างบน บังบังพี่ก็เลยบอกอะไรล่ะบังไม่ตอบละเราก็บอกบัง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 ตื่นคุยกันแล้วแบบนั่นแหละ
อืมเรารู้ว่าถึงอายันแล้ว
ไปเลยแหละ มัน มันมันไว ไวสำหรับเรามากคือมัน
อืม
ไม่ได้
อืม
เออถ้าเกิดแบบว่าเขาเจ็บถึงขั้นนอน
อืม
เราจะไม่ไอ้นี่เลยนะ
ก็คือจากจากอีกวันหนึ่งอ่ะเหมือนฟื้นฟื้นมาแล้วอ่าแล้วก็
ก็คือภายในห้าวันอ่า ฟื้นมาสองวันก็คือแบบว่ามีแรง
ฟื้นมาสองวัน
กินข้าวได้โอ้แต่วันนั้นอะก่อนที่จะว่าว่าเขาจะเสียนะ โหเขากินเก่งมากเลยแล้วยังว่าเขาเลย เราก็แบบพูดทะลึ่งกันนะคือแบบว่า แหม ไอ้นี่หน่อยนะมีแรงขึ้นมาเลยนะก็ยังพูดเราคือล้อเล่นกันอยู่เลยอะแบบ แต่ของหนูจะไม่ค่อยไอ้นี่กันไง
พอพอพอรู้ว่าถึงอายันแน่แล้วตอนนั้น วินาทีแรกที่รู้ว่าเขาเสียแล้วเนี่ย คิดยังไงตอนนั้น
มองแล้วจะอยู่ยังไง ลูกห้าคน
อืม
แล้วจะไปทางไหน คือเราไม่รู้ว่า ครอบครัวเขาว่าจะ
อ่าจะเป็นยังไงเข้าใจอ่า
บอลเราเพิ่งมาอยู่นี่ได้แค่สามปี
อืม
นอกจากนั้นอะสิบกว่าปีบางอยู่บ้านรัฐตลอดไง
อืม
แค่สามปีเราไปอยู่บ้านก็เลยแบบ ไม่คิดอะว่า
อืม
เขาจะดีกับเราไหม
อืมอืม
คือตอนสามีอยู่ เขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ ที่นี่อยู่กันกี่คน
ก็
ประมาณประมาณยี่สิบกว่าคน ได้ไหม
ถ้าอยู่ถ้าอยู่จริงๆอะไม่ถึงยี่สิบ
อ๋อแต่ว่ารวมรวมแล้ว
แต่ถ้าเที่ยวไปเที่ยวมา เพราะว่าเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านเบาะบางห้าครอบครัวไปอยู่อยู่ข้างนอกแต่พอกลางวันเนี่ยจะเข้ามาอยู่กันในบ้าน
อ๋อ
ก็คือแต่ถ้าอยู่จริงๆอะสี่ครอบครัว
สี่ครอบครัว
ก็มีพี่สองคนที่เขาไม่ได้แต่งงานที่ขายอาหารตามสั่งแล้วก็มีคนนี้คนหนึ่ง แล้วก็มีอยู่บนห้องคนหนึ่งแล้วก็มีไปทำงานแล้วก็มีครอบครัวเรา
แล้วตอนนี้ ยามิล่าเนี่ยมีรายได้ประมาณเท่าไหร่จากการขายเคฟขายอะไร
ก็แล้วแต่จะบางก็อย่างอย่างอย่างว่าอย่างไม่ได้ว่าวันวันหนึ่งอะถ้าขายไม่ได้ไม่ได้ก็ประมาณวันละสามร้อย
อาทิตย์ อ๋อทำได้
อ่าทำได้แล้วแล้วบางทีมันตีหัวเฉลี่ยบางที
ก็ยัง
บางทีก็มีเด็กมาตัดผมนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ตัดผมด้วย
ตัดผมนักเรียนที่ร้านเนี่ยร้านเดียวเป็นเพราะว่าตอนตอนที่สาวๆเลยอะที่ยังไม่ได้เจอ
อ๋อแล้วตัดผมเป็นด้วยเหรอ อ๋อ
ร้านเรียนเสริมสวยมากแล้วมาเจอบางอะไรพูดง่ายๆว่าเรียนเสริมสวยก็เจอกันเพื่อนเพื่อนแนะนำกันรักกับบางอะคือไม่เคยเจอหน้ากัน
อ๋อ ก็มีตั้งขายเคฟ
ขายเคฟ
มีตั้งตัดผมตัดผมนี่
จ้ะ
แต่คงไม่นานทุกทุกวันใช่ไหมไม่
ไม่ไม่ ไม่ได้ทุกวันแต่ถ้าเคฟเนี่ยพอ
อาจจะอาทิตย์ละมีสักครั้งหนึ่ง
อ่าได้อยู่ถ้าแบบอาทิตย์ครั้งสองครั้งแล้วแต่
อ่า อ่า ก็รวมๆแล้วก็มีรายได้แน่ๆเลยก็ไม่ต่ำ
ก็คือ
สามร้อย
อ่าแน่แน่นอนก็คือได้ประมาณ
ถัวเฉลี่ยถัวเฉลี่ยอินชาอัลลอฮ์
ทุกวันอ่ะนะถ้าเกิดได้
ห้าคนห้าชีวิตหกชีวิตทั้งเรา พอไหม
ถามว่าพอไหมก็ต้องสู้อะบ้าง
สู้นะ
ต้องสู้อะ ถามว่าพอไหมถ้าจริงๆแล้วมันไม่พอหรอก
ไม่พอนะก็ทำละ
เพราะลูก ลูกไปโรงเรียนรู้ใช่ค่ะก็คือแบบว่า
ก็ต้องถูไถไปนะ
เราคิดว่าถ้าวันไหนได้เยอะหน่อยเราก็เก็บเป็นต้นทุน
เก็บเป็นต้นทุน
เพื่อแบบว่าดีว่าทำดีแล้วว่าเคฟอ่ะมันไม่ได้ซื้อเครื่องทุกวัน
อืม
แต่มันซื้ออะซื้อที่แป้งอ่ะซื้อทุกวันแต่เครื่องมันไม่ได้ซื้อทุกวันใช่จ้ะ
เครื่องมันทุกวัน
มาตรงนี้แหละเครื่องมัน
ทยอยหมดไปถึงจะซื้อที
ใช่ใช่ใช่มันคือตรงนี้แหละคือแบบว่าทยอยทยอยไปอ่ะ เพราะว่าเครื่องเรามันมันอยู่ได้ เกือบเดือนเหมือนกันแต่มันก็คือแบบว่าถ้าอันไหนไส้ไหนขายดีหน่อยก็จะซื้อบ่อยหน่อย มันตรงนี้
มีวิธี ดูแลลูกเลี้ยงลูกยังไงที่ว่าจะคิดว่าให้เขาเติบโตอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์
ก็
ให้ได้เรียนดีอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีวางวางแผนยังไงไว้
ก็ถามว่า มีระวางแผนยังไงเรื่องลูก ก็ทำตามที่ว่าเคยทำมาแหละนะถึงเวลาก็คืออันทำดีละลูกได้ ลูกรู้หน้าที่ของเขาด้วย
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์
คือพอ ถึงเวลา เรียกก็เหรอ เรียกลูกอ่ะหนูจะไล่ไล่ตั้งแต่คนโตก่อนเพราะคนโตเขาต้องไปแต่เช้าเพราะมันเรียนไกล
อืม อืม อืม
อยู่แถวบงบางบัวทองแต่อันทำดีละเพื่อนบ้านก็เจอว่าเพื่อนบ้านดีเขาเห็นแล้วว่าเราต้องไปรับส่งลูกเองแล้วไงเมื่อก่อนนะคือบังทุกอย่าง
อืม อัลฮัม อืม บางทุกอย่าง
คือพูดง่ายๆว่า หน้าที่ของบังบังทำ
อืม ดำทุกอย่าง
ไม่บกพร่อง
อืมอืม
แม้กระทั่งระบงระบาด คือเขาทุกอย่างหมด
อืมอืม
จนแบบว่าพอทุกคนเห็นว่า เราต้องมาทำเองทุกอย่างไงเพื่อนบ้านก็บอกว่าละ ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นน่ะ
เขาจะช่วย
เอ่อต้อเอ่อติตาเขาเป็นญาติห่างๆทางแฟนแหละ
อืม
ไปกับตาเองเช้ามาตามาเรียก
อ๋อ ก็อาศัยไปเขาอ๋อ
เพราะว่าเขาอะขับรถไปหน้าปากซอยอยู่แล้ว
อืม
แล้วต้องขับลูกพาลูกไปส่งหน้าปากซอยเพื่อให้เขานั่งรถประจำทางไป
อืม
คือเราลดระยะเวลาเขาไปเรียนสายและ ค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายไปด้วย
ถ้าเกิดลูกไปเองอะสามสิบห้าบาทแล้วอะ
อืม
ถ้ารักขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกเอง
อืม
สามสิบห้าไม่ต้องเสียลูกไปเสียแค่
อืม
สิบบาทยี่สิบบาทตรงนู้นไง
อืม อืม
คือเราจะใช้ใช้แบบนี้ไงคือ
อืม
เราก็เสร็จแล้วคนเนี้ยเขาเรียนประมาณแปดเก้าโมงแต่ลูกสองคนนี้จากเมื่อก่อน ป๋าต้องไปส่ง
เดี๋ยวนี้ไปเอง
ไปเองอันดับดินละพอตื่นอาบน้ำแต่งตัว
ไปเอง ก็เดินกลับไป
เขาก็เอาตังค์ไปโรงเรียน
อืม อืมอันนี้เรียนที่ไหนกันเนี่ยสองคน
เรียนอยู่รุ่งเรืองจ้ะ
อ๋อ
ก็เลยจากแบบว่าป๋าปกติ
รุ่งเรืองรุ่งเรืองวิทยา
จ้ะ
อืม
ปกติป๋าเขาแบบว่าถึงจะรุ่งเรืองเนี่ยแหละป๋าเขาก็จะเป็นคนที่ว่าขับรถไปเกือบจากงานมาเลิกเจ็ดโมงมาปุ๊บ
อืม อืม
พร้อมกันยังขึ้นรถ
อืม
ตะเวนส่งลูกหมดเราก็ดูแลสองคนนี้อยู่ในบ้าน
สรุปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะ เอ่อเราต้องดูแลลูกนะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ลูกห้าคน รายได้ก็ประมาณเนี้ย คิดว่าเราลำบากไหม
มันก็ จากเมื่อก่อนมันก็ ลำบาก จากที่ว่าเราไม่มีบังอะนะ จากที่มีบังก็ มันไอ้นี่กว่า
ก็ตอนนี้ก็คือถ้าถ้า ถ้าอยากจะได้ความช่วยเหลือก็คงจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษานะ
จ้ะทำนี่แล้วพอได้ทุนตรงนั้นมา ที่ว่าได้มาสองสองวันแล้วนะก็มันยังได้แค่แบบว่าเรามาหมุนตรงเนี้ย
อ่า ครับ อืม
เราได้ว่าทำดินแล้วตรงนี้เลย
เคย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 คิดไหมว่าจะมี มูลนิธิหรือว่าใครจะมาช่วยอะไรทำเป็นไร
ไม่คิด เราพูดเลยว่าเราไม่ไม่เคยคิดตรงนี้เลย
อืมดีดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากคือแบบว่า
อ่ามูลนิธิศรัทธาชนนะ
นึกในใจว่า
อืม
ดีเราว่ายังไม่ได้ตัดสินใจกลับบ้าน
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ว่านะ คือความคิดแล้วอะเราไม่รู้ว่าเรากลับไปบ้าน จะได้ช่วยเหลืออย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม
คือความคิดของเราคือตรงนี้เพราะเราอะ เราก็เป็นเด็กกำพร้า
อ่า
ตัวเราเองก็เป็นเด็กกำพร้า
พ่อพ่อก็เสียมาก่อน
ย้อนก็เสียตอนรับแปดขวบ
แปดขวบนะอืม
จ้ะ เพราะเราก็เป็นลูกคนโตเหมือนกันมีน้องเหมือนกันไง
อืม อืม
แต่มะเขาก็รัฐได้ทุนตอนนั้นรัฐได้ทุนการศึกษาเรียนศาสนา
อ๋ออืม
คือรัฐได้ทุนตรงนั้นมาด้วยไงตอนนั้น
อ๋อ
แต่มันนานมากแล้วได้
อ่า
ได้แต่นั้นเขาส่งแค่จบถึงป หกเองตอนนั้นอะ
แค่ประถมนะอ๋อ
เอ่อก็คือตั้งแต่นั้นก็คือไม่เคยแล้วแต่เรามันไม่เคยมีในในแถวมัสยิดเราเราไม่รู้หรอกว่ามีหรือเปล่าแต่เราไม่เคยเห็นไง ก็ให้เรายึดมั่นขอดุอา ในศาสนาละหมาดให้ครบ
อืม
แล้วก็ยังไงก็ขอต่ออัลเลาะห์
อืม
แล้วเราก็ต้องดูลูกเราด้วย
ครับ
เพราะว่าสังคมสมัยนี้
อืม
ถึงเราอะทำงานด้วยจริงแต่เราก็ต้องหันมามองลูกกับบัง
อืมครับ
แล้วคิดตรงนี้นะ
อืม
คือใครจะคิดแต่เรายังไงเราไม่รู้หรอกแต่ละคือเราแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยข้างนอกเราก็ขอเหนื่อยในบ้านด้วย
ครับ อืม
เพื่อไม่ให้ลูกไป
อ่าให้ให้ออกนอกทาง
มั่วสุมอะ พอถึงเวลาแล้วก็เนี่ยถึงเวลาเรียนหนังสือแขกสุเหร่าซานปุ๊บ ไล่แล้วแล้วไม่ไม่ให้ลูกหยุด
อืม
บอก เนี่ยขนาดวันเนี้ยเขาหยุดกันเนี่ยทุกคนยังงงเลยว่าหยุดกันทำไม
อ๋อ
ถามลูกเราทุกคนเลยเพราะเราไม่เคยให้ลูก
เขาไม่เคยหยุด
ไม่เคยให้ลูกหยุดเรียน
ครับ
ทุกคนก็ตกใจว่าหยุดกันทำไมบอก
อ๋อ วันนี้มีพิเศษ
แต่ตัวเลือก
ครับวันนี้มีพิเศษนะครับก็วันนี้ทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะมาเยี่ยมเยียน
<laughs> แต่ตัว
แล้วก็คงจะต้องให้กำลังใจกันนะขอดุอาให้ ยามิลาแล้วก็ลูกๆนะได้ต่อสู้ชีวิตนะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่เราตั้งไว้แต่ที่ ท้ายสุดก็คือให้อยู่ในร่มเงาอิสลามนะ แล้วก็วันนี้ทาง บางสุไฮมีวยรูปแล้วก็นี่นาฟีซ่าวยรูปนะเป็นตัวแทนของมูลนิธิศรัทธาชนนะเดี๋ยวจะได้มอบของนะเป็นกำลังใจกันนะพร้อมปัจจัยบางส่วนเชิญเชิญบางไซมีครับ
I found a
ครับผู้ชมครับนั่นก็เป็นนะส่วนหนึ่งของชีวิตนะหญิงม่ายที่ต้องดูแลลูกกำพร้านะถึงห้าคน นะครับเท่าที่ผู้ชมได้ ชมเรื่องราวตั้งแต่ต้นมานะก็จะเห็นนะว่า บ้านเนี่ยต้องอยู่ อาศัยกันถึงสี่ครอบครัวนะมากกว่ายี่สิบชีวิตนะที่ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็โดยเฉพาะไม่ใช่บ้านของตัวเอง นะเธอยังต้องดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตนะในการช่วยเหลือดูแลลูกกำพร้าถึงห้าชีวิตนะ แล้วก็ ส่วนที่ผู้ชมจะมีส่วนร่วมในการดูแลครอบครัวกำพร้านะร่วมกับมูลที่ศรัทธาชนผู้ชมก็สามารถที่จะ ร่วมกับมูลที่ศรัทธาชนด้วย การที่ผู้ชมบริจาคนะกับโครงการดูแลเด็กกำพร้านะทุนการศึกษาเด็กกำพร้า นะให้กับมูลที่ศรัทธาชนแล้วก็มูลที่ศรัทธาชนก็ได้ นำความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้นะลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้านะแล้วก็นำเงินนำสิ่งของไปมอบให้กับครอบครัวกำพร้านะตามที่ผู้ชมเจตนานะฮะผู้ชมจะมีส่วนร่วมนะสามารถที่จะโทรไปที่สายด่วนศรัทธาชนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับก็สามารถที่จะร่วมกันทำงานนะครับเคลื่อน กับมูลที่ศรัทธาชนได้นะครับแล้วก็สำหรับครอบครัวจูเล็กครอบครัวนี้นะก็ ต้องขอดุอาให้ครอบครัวของเธอนะประสบ กับการต่อสู้ที่อยู่ในวิถีทางของอัลเลาะห์นะแล้วก็ให้ลูกๆของเธอนะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของสังคมนะเป็นคนดีของอัลเลาะห์นะแล้วก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะได้รับความดีนี้ร่วมกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยคงต้องจากลาผู้ชมไปเลยนะครับวันนี้ผมอิมรอนคำวิไลดำเนินรายการนะครับจากลากันไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า